สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม Omeharin จงเจริญรัตน์
สวัสดีครับทุกท่านครับ และถ้าใครฟัง อี พี นี้อยู่แปลว่าคุณต้องเลยนะ ผมใช้คำว่าต้องเลยนะครับ ต้องฟัง อี พี ก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงเรื่องวิธีการเข้าหาเพื่อนร่วมงานกับคนสี่ธาตุนะครับ และใน อี พี นี้ครับเราจะพูดถึงวิธีตามงานนะครับ คำว่าตามงานเนี่ยมันหมายถึงคุณได้ส่งอะไรไปให้ใครแล้ว แล้วคุณอยากรู้ว่าทำถึงไหนแล้วคุณอยากจะติดตามเนี่ยเอ้ยมันมีศิลปะของการติดตามเหมือนกันนะครับ และเราจะใช้ framework เดิมครับ คือคนสี่ธาตุในการติดตาม อยากรู้เป็นอย่างไร ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีครับ สั้นกระชับมีประสิทธิภาพสูงมาก และต้องลองเอาไปใช้กันจริงๆดูนะครับ เริ่มที่อันแรกก่อนเลยครับ ถ้าหากเราอยากจะติดตามงานของคนสี่ธาตุนี้เป็นอย่างไร อย่าลืมนะฮะ กลับไปย้อนฟัง อี พี ก่อน ถ้าคุณไม่ได้ฟังอันนี้คุณจะไปต่อไม่ติดเลยนะฮะ โอเคครับ งั้นโอมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ ธาตุไฟครับถ้าคุณจะติดตามงานคนเหล่านี้กรุณาติดตามแบบให้เกียรตินะครับผมเขาไม่ได้เป็นคนที่อยากขายหน้า ไม่ได้อยากเป็นคนที่อยากเสียหน้า ไม่ได้เป็นคนที่อยากรู้สึกว่าโดนแหกหน้า ถ้าจะตามอะไรก็แล้วแต่กรุณาตามลับๆ ในขณะที่คนไม่ได้เห็นว่าเขาถูกตาม อ่า นะครับ ถ้าคุณรู้แล้วไอเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะ แต่คุณอยากจะไปตามเขาอย่าไปตามในขณะที่แบบอุ้ยในที่ประชุมคนสามสิบคนแล้วคุณก็ฟาดโต๊ะขึ้นมางานถึงไหนแล้วครับ อือหือ อย่างเงี้ย มีแค้นกันนะครับ ฆ่ากันตายเลยนะครับ กับธาตุไฟไม่ได้นะฮะ ไม่งั้นเขาจะกลับมาเผาคุณแน่นอน ดีลงานกับคนธาตุไฟแล้วจะตามงานจากคนธาตุไฟนะครับ กรุณาไว้หน้าเขาครับ แล้วกลับไปคุยข้างหลัง เวลาจะตามก็ไม่จำเป็นต้องตามด้วยความละมุนละม่อมกับธาตุไฟครับ คุยตรงๆได้เลยว่า เฮ้ย เอาตรงๆ งานธาตุไฟตอนงานตอนเนี้ยที่คุณรับไปเนี่ย คุณธาตุไฟเนี่ยนะครับ คุณทำถึงไหนแล้ว อืม ติดตรงไหนอะไรหรือเปล่า อยากให้ช่วยอะไรไหม บอกได้นะ อืม นะครับ นั้นมันสามารถคุยตรงๆได้ คนธาตุไฟคุยได้ครับ อย่าให้หน้าแหกพอ นะครับ อย่าไปฉีกหน้าเขาต่อที่สาธารณะ เราก็ขอแค่ตามเขาตรงนั้นนะครับ โอเคไหมนะฮะ แล้วก็คนกลุ่มนี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณตามงานเขา เป็นไปได้ครับ พยายามให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ความไว้ใจกับเขาอะว่า เอ้ย โอเค วันนี้มันยังไม่เสร็จใช่ไหมเอ้ย แต่ผมไว้ใจพี่ เดี๋ยวพี่จะรีบจัดการมันให้เสร็จให้เร็วที่สุด เออ พี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยละครับ การให้เกียรติเขาเป็นหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะติด speed และทำให้ flow มันดีขึ้นได้ด้วยนะครับ ดังนั้นลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูกับคนธาตุไฟครับ มาดูกลุ่มคน type ที่สอง ถ้าคุณอยากตามงานคนธาตุลม แอบบอกก่อนนะธาตุลมนี่ตามงานยากนิดนึง <laughs> นะครับเพราะธาตุลมเนี่ยเขาสนุกเขาฟุ้งเขาล่องลอยนะครับและหลายๆครั้งเนี่ยการปัญหาในการตามงานจริงก็คือไอ้พวกคนธาตุลมเนี่ยแหละนะเพราะส่วนใหญ่ธาตุไฟจัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่จะมีลมเนี่ยแหละนะครับจะตลกขำๆไอ้ฮิแล้วก็ตีเนียนไหลไปนะครับลืมบ้างไม่ได้โฟกัสบ้างนะครับ เล่นมุกแบบว่าตลกตลกกบเกลื่อนบ้างนะครับแต่คุณต้อง tackle คนกลุ่มนี้แบบไม่ hardcore เกินไป นะครับ คุณต้อง approach คนกลุ่มนี้ด้วยการที่แบบสนุกไปกับเขา flow ไปกับเขานะครับ ถึงไหนแล้วเอ้ยช่วยหน่อยสิเออไปกันให้ถึงด้วยกันนะครับเน้นคำว่าไปด้วยกันนะครับมันจะเป็นการตามงานที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจนะครับและทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้ถูกตัดสินอะไรนะครับถ้าหากว่าคุณทำแบบนี้ได้นะครับเชื่อผมเลยว่าคุณจะสามารถตามงานคนเหล่านี้ได้ผมขออนุญาตสาธิตให้นะครับถ้าคุณเจอคนธาตุลมแล้วคุณจะตามงานคุณอาจจะตามประมาณนี้ครับอ่ะต้องมีทีเล่นทีจริงใช่ไหมอันแน่งานถึงไหนแล้ว โอ้โห เสร็จงานไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย เสร็จไปเป็นร้อยชิ้นแล้วปะเนี่ยเรานะครับทีเล่นทีจริงนะครับยิ้มแย้มหัวเราะอย่าไปสร้างความกดดันครับเขาไม่ชอบอะไรที่ ตีกรอบให้เขาเขาจะอึดอัดนะครับเขาจะรู้สึกกดดันจากคุณได้ถ้าคุณไปขยี้เขางั้นไปเล่นๆ soft ๆนะครับแต่คนกลุ่มนี้คุณต้องค่อยๆ raise the bar เหมือนกันถ้าหยวนเกินไปนะครับเขาก็จะไม่ perform นะครับดังนั้นคุณอาจจะต้องค่อยๆตามแบบสนุกสนานและยังคงความจริงจังนะครับแทนที่จะแบบเฮ้ยทำไมไม่ส่งงานอ่ะอันนี้คุยแบบธาตุไฟแบบดุๆเลยใช่ไหมครับคุณจะไม่ approach แบบนี้กับธาตุลมคุณอาจจะพูดแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยโอ้ได้ไงวะรับปากแล้วเราอ่ะอะไรเนี่ยนึกออกไหมครับคือโทนมันจะขี้เล่นกว่า ดังนั้นเนี่ยนะครับติดตามธาตุลมก็ คีปคำนี้ไว้ในใจตามยังไงให้สนุก ตามยังไงให้รู้สึกว่าเป็นการแซวกันนะครับผมสำคัญนะฮะ และโจทย์ถัดมาครับคือการที่เราจะตามคนธาตุน้ำธาตุน้ำนะครับขี้น้อยใจนะครับคิดเองตีความชอบ ขยี้ตัวเองเยอะอยู่แล้วดังนั้นอย่าไปขยี้เขาเยอะนะครับถ้าคุณไปคุยตรงๆแบบธาตุไฟ แต่คุยกับธาตุน้ำอะธาตุน้ำตายได้เลยครับถ้าคุณเดินไปหาธาตุน้ำแล้วงานถึงไหนแล้วทำไมยังทำไม่เสร็จ ตายธาตุน้ำตายนะครับผม จะคุยกับธาตุน้ำต้องเริ่มแบบเออสะดวกคุยไหม เออเป็นไงช่วงนี้งานถึงไหนละ เออพี่เห็นเรายุ่งๆมีอะไรอยากให้พี่ support ไหม เออการบริหารงานตรงนี้ของเรามันถึงจุดที่เราได้คุยกันไว้ยังนะพอดีพี่กำลังรอเราอยู่ นะครับแล้วถ้ายังไม่เสร็จ นะประโยคที่คุณสามารถพูดได้เลยอ๋อเหรอเฮ้ยเนี่ยตอนนี้เรากำลังแย่แล้วนะเราต้องใช้งานนี้จริงๆช่วยพี่หน่อย ได้ยิน keyword ไหมครับช่วยนะครับคำว่าช่วยนะครับจะเป็น flow ที่น้ำรู้สึกว่าโอเคฉันฉันต้องรีบจัดการละเออมีคนรอเราอยู่ นะครับแล้วเขาจะดีดตัวเองขึ้นมารับผิดชอบได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับถ้าเขาน้อยใจอย่าไปสอนอย่าไปแนะนำ เห็นใจ ให้ความเห็นใจเป็นพิเศษครับ โอ้เข้าใจเลย อย่าเพิ่งไปอธิบายต่อ อืม เข้าใจเลย อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการดีลคนธาตุน้ำ เขามีเวลาของเขาในการค่อยๆย่อยนะครับ แต่ถ้าคุณค่อยๆซื้อใจเขาได้ ติดตามด้วยความใส่ใจ ติดตามด้วยความเคารพ ติดตามด้วยความเป็นห่วงนะครับ มีของไปฝากนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับ รับรองนะครับ คนธาตุน้ำก็จะรู้สึกสบายใจกับคุณมากๆเอาซะเลยนะครับ และกลุ่มสุดท้ายครับ ถ้าเป็นธาตุดิน กรุณาคุยด้วย fact stat และสถิติล้วนๆอ่าคุณ เอ ครับ ครั้งก่อนที่เราเคยคุยกันไว้ในวันพุธตอนบ่ายสามที่เราบอกว่าเนื้องานการประชุมของเราจะมี action ที่ต้องทำเสร็จทั้งหมด สี่ อย่าง ตอนนี้ของคุณ เอ ทำเสร็จไปแล้วกี่อย่างครับ โอ้ ผมเหลือ สาม อย่างครับ โอเค งั้นคุณจะรับผิดชอบอย่างไรต่อเลยดีครับ มันถึงจะดีได้อ่ะคุณสามารถคุยแบบนี้ตรงๆกับธาตุดินได้เลยครับ ดินไม่คิดเยอะ ดินไม่คิดมาก ดินพร้อมที่จะให้คุณคุยอย่างตรงไปตรงมา แต่สิ่งสำคัญนะครับสำหรับธาตุดินคุณอย่า question mark หรือตั้งคำถามว่าทำไมเขายังไม่เสร็จ เพราะเขาไม่ขยันหรอ เพราะเขาไม่ใส่ใจหรอ ไม่ใช่นะครับ พูดอย่างเงี้ยธาตุดินเสียใจแย่เลย เพราะดินจะเป็นคนที่ dedicate มากนะครับ เขาจะเป็นคนลุยมากๆ เขาจะเป็นคนสุดมากๆ สิ่งที่เขาอยากได้ยินจากคุณจริงๆ คือคุณชื่นชมเขาในการทำงานหนักในความขยันนะครับผม ในการ dedicate หรือการแลกของตัวของเขามานะครับธาตุดินครับ อย่างที่บอกถ้าจะตามตามที่สถิติคุยด้วยแฟกต์ได้เลย เขาจะไม่งี่เง่างอแงครับ ดูมีความมืออาชีพ ดูแข็งแข็งหน่อย แต่นั่นแหละครับ คือสไตล์การสื่อสารสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับ งั้นถ้าหากว่าคุณจะติดตามคนสี่ประเภทนะครับ ลองใช้โมเดลคนสี่ธาตุเข้าไปดูครับ เพราะว่าตัวโอมเองนะครับ ใช้โมเดลนี้ในการ train sales ในองค์กร ใช้โมเดลนี้ในการสื่อสารกันในองค์กรนะครับ และใช้โมเดลนี้ครับในการที่ช่วยเหลือกันติดตามกันและ support กันให้ได้ถูกจุดนะครับ ดังนั้นครับทุกท่านลองประยุกต์ดูแล้วคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยความเรียบง่ายในการอ่านคนมันไม่ต้องแยกโปรไฟล์เยอะหรอก เอาง่ายๆ basic basic แค่นี้ก่อนนะ คุณก็จะสามารถเข้าใจคนได้เยอะมากขึ้นแหละครับผม เอาละครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวโอมหรือทีมงานนะครับ จะช่วยกลับมาตอบให้กับคุณแน่นอนครับ ถ้าอยากฟังหัวข้อไหนอีกนะครับ สามารถโพสต์ลงมาได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้โอมจะจัดการให้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ